สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครูอ้นว่างๆก็เลยจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับเพื่อเป็นการทบทวนตัวเองไปด้วยนะครับตอนนี้หลายๆคนก็ move มาใช้ CANVA ในการออกแบบการทำงานต่างๆนะครับซึ่ง CANVA เองก็สามารถทำได้อะไรหลายๆ อย่างเปลี่ยนโลกไปเลยก็ว่าได้นะครับเห็นมีข่าวมาว่าระหว่าง CANVA กับ PowerPoint ครับจริงๆ PowerPoint นี่ก็ทำได้เยอะเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้งานมันยังไงนะครับแต่ตอนนี้สะดวกสุดในการทำก็คือบน CANVA นะครับวันนี้จะมาทำ QR code ที่ทำจาก CANVA นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วครูอ้นเองปกติออกแบบกราฟิกจะเอา QR code มาใส่เนี่ย ก็เอาลิงก์ไปทำในเว็บทำ QR code นะครับ ก็เพิ่งมารู้ไม่นานว่าQR code มันทำจากแอป CANVA ได้เลยนะครับ เพราะนั้นวันนี้จะมาสาธิตนะครับการทำ QR code จาก CANVA นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ยกตัวอย่างการใช้งานก็คืออันนี้คือปก YouTube ของครูอ้นนะครับ แล้วครูอ้นก็จะทำเขาเรียกว่า QR code มาใส่นะครับเผื่อแบบว่าส่งอันนี้ไปให้เพื่อนให้เพื่อนสแกนนะครับเอาเป็น EP 10 นี่ก็ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องไปหาลิงก์ที่เราจะทำก่อนนะครับอ่ะก็จะมาเลือกลิงก์ที่เราจะเอามาทำ QR code เมื่อกี้ครูอ้นเลือกไว้ที่EP 10 นะครับ แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์มานะครับ คัดลอกลิงก์ที่เราจะทำนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้า CANVA นะครับ ให้เราไปที่ด้านข้างนะครับของหน้า CANVA นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่แอปตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีบอกว่า QR code ตรงนี้นะครับ มันก็บอกว่าเมื่อใส่ไปแล้ว QR code นี้มันจะไม่หมดอายุด้วยนะครับ ที่เราสแกนอยู่จะไม่หมดอายุ แต่ว่าถ้าเราไปทำใน บนเว็บต่างๆ บางทีมันหมดอายุสแกนไป มันก็จะเด้งไปแอปโฆษณาหรือแอปอื่นๆนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าทำจาก CANVA แล้วมันจะไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็ทำการวางลิงก์ลงไปนะครับ แล้วก็คลิกที่สร้างรหัส QR code ครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเราก็จะได้ QR code นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้ QR code นี้มานะครับ มันก็จะมีการปรับแต่ง สี background นะครับ สี foreground พวกนี้เอาสีอะไรนะครับ ลองเปลี่ยนสีได้นะครับโค้ดลองเปลี่ยนสีแดงดูนะครับ ก็ทำการอัปเดตนะครับ มันก็จะเป็นสีแดง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ QR code นะครับก้นมีความเห็นว่าใช้สีดำจะดีที่สุดนะครับ เวลาเราไปปริ้นหรือส่งอะไรไปความคมชัดมันก็จะดีกว่านะครับนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาไปวาง นะครับ มุมใดมุมหนึ่งนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเนี่ย QR code อันนี้นะ มันคือลิงก์ของYouTube ที่จะไปดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบ QR code ตัวนี้ดูครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ครูอ้นอยู่ที่โรงเรียนวัดคีรีวิหารสมเด็จพระวรรณรัตน์อุปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ โดยครู หลังจากที่เราสแกนดูแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือมันก็สามารถที่จะลิงก์ไปนะครับ นี่ก็คือวิธีการสร้าง QR code ง่ายๆนะครับจาก CANVA นะครับ น่าจะใช้ได้ทั้งฟรีทั้งแบบตัวโปรนะครับ จริงๆไม่ต้องไปใส่รายละเอียดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ามันใช้สีดำกับสีขาวแบบนี้มันก็จะสแกนติดง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็หวังว่านักเรียนหรือคนที่ใช้งานอยู่โดยเฉพาะคุณครูเองนะครับ เราต้องอยู่กับพวกนี้การสร้าง QR code ไฟล์เอกสารมาเก็บไว้ใน QR code แล้วก็ส่งให้คนอื่น หรือส่งให้นักเรียนอะไรแบบนี้เราต้องทำอยู่ตลอดเวลา อันนี้ครูอ้นก็ทำไว้ทบทวนตัวเอง แล้วก็เลยนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ